ทดสอบทดสอบ อันนี้ไลฟ์สดอยู่ใช่ไหม สวัสดียามเช้านะคะทุกคน
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. The bells on bobtail ring, they make our spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
สวัสดียามเช้า ร้านเนสัตตะยามเช้านะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ เนื่องจากวันนี้นะคะที่จันทบุรีค่ะ อากาศเย็นมากเลยนะคะ อากาศเปลี่ยนนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ ปกติตอนเช้าๆเนี่ย ยิมนะคะ ซึ่งเป็นลูกสาวคุณอา หรือคุณลุงประสิทธิ์เนี่ยนะคะ ก็ได้กลับมาอยู่บ้านนี้เนี่ยประมาณ สองเดือนครึ่งแล้วค่ะ ก็เริ่มปรับตัวได้แล้วนะคะ หลังจากที่ลงมาจากเครื่องบินนะคะ ที่เป็นแอร์โฮสเตสแล้วก็กลับมาดูแลสุขภาพนะคะ ที่ที่บ้านต่างจังหวัดนะคะ รู้สึก เติมเต็มสุขภาพแล้วก็มีมีความสุขมาก มันเป็นสุขภาพที่เราปรารถนาและใฝ่ฝันมาก่อนนะคะ เพราะว่าปกติเนี่ย ถ้าถ้าช่วงช่วงชีวิตของเราที่ที่ทำงานเป็นแอร์อยู่บนเครื่องบินนะ เครื่องบินเนี่ยก็เหมือนเป็นออฟฟิศของเรา แล้วก็ไปทำงานอยู่บนนั้นทั้งความกดอากาศ แล้วก็การทำงานเป็นกะเนี่ยนะคะ มันก็จะทำให้ ยิมเนี่ยจะต้องปรับตัวจากการที่เราเป็นคนทำงานภาคพื้นมาสู่ทำงานบนเครื่องบิน ทีนี้ว่าเราอ่ะใช้ชีวิตอยู่บนนั้นน่ะประมาณ สิบสอง ปีเลยนะคะ ที่เราทำงานเป็นกะ แล้วเราก็จะต้องเอ่ออยู่กับความกดดันด้านเวลาด้วยเนาะ แล้วก็ความกดอากาศด้วยเวลาอากาศเปลี่ยน หรือเวลาแล้วยิ่งเวลาที่เรานอนไม่พออะค่ะ พออากาศเปลี่ยนปุ๊บ แล้วก็เป็นภูมิแพ้โดยส่วนตัวอยู่แล้วเนี่ย มันก็เลยจะทำให้เราอะ จะต้องหาตัวช่วย ตอนแรกช่วงชีวิตตอนนั้นน่ะ ที่เป็นแอร์นะ ก็เราก็คิดว่าเออเราก็จะ ออกกำลังกาย เราก็ต้องแบ่งเวลาไปออกกำลังกาย เวทเทรนนิ่ง กินอาหารให้มีประโยชน์ พอหลังจากที่เราออกกำลังกายแล้วเนี่ย เขาก็บอกว่าการสร้างกล้ามเนื้อเนี่ย จะต้องมีการพักผ่อนที่เพียงพอด้วย นี่แหละค่ะ <laughs> คือ คือปัญหาของเราในตอนนั้น เพราะว่าตอนที่เราทำงานเป็นกะนั้นเนี่ย บางทีมันไม่สามารถที่จะพักผ่อนให้เพียงพออย่างคนทำงานภาคพื้นได้ เนื่องจากอะไรรู้ไหม เพราะว่ายิมต้องทำงานเป็น เวลา แล้วก็อย่างที่ทุกคนรู้ว่าการทำงานเป็น แอร์โฮสเตสหรือนักบินเนี่ยจะต้องตรงเวลามากๆ แล้วก็ทำงานไม่เป็นเวลา บางวันเนี่ยเขาจะทำงานกันอย่างนี้ค่ะ เป็นกะสมมุติอาทิตย์หนึ่งใช่ไหม ทำงานสี่วัน สองวันแรกเนี่ยเป็นช่วงเช้า และสองวันบ่ายเนี่ยเป็นเป็นกะบ่าย ถ้าสองวันแรกช่วงเช้า ช่วงเช้านี่มันไม่ได้เข้าเวลาเดิมทุกวันนะคะ ตอนอันนี้กำลังเล่าถึงเรื่องตอนที่เป็นแอร์อยู่นะคะทุกคน ช่วงเช้าเนี่ย ก็ทำงานเข้างานตีห้า ก็เท่ากับว่าเราจะต้องแต่งหน้าทำตัวให้พร้อมแล้วก็ขับรถไปทำงานใช่ไหม เอ่อ เราก็จะต้องตื่นอย่างน้อยก็ต้องตีสามหรือไม่ก็ต้องตีสี่ กำลังเล่าถึงช่วงชีวิตเนาะ อ่ะ อันนี้วันแรก วันที่สองเนี่ย บางทีเข้างานสิบโมง นาฬิกาชีวิตเนี่ย ก็จะต้องเปลี่ยนอีกแล้ว จากตีห้าเป็นสิบโมง เพราะว่าเราไม่สามารถตื่นตีห้าได้ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะไป ง่วงนอนอีกในช่วง ช่วงเย็นๆ เพราะนาฬิกาชีวิตมันเปลี่ยน เราก็ต้องทำให้ชีวิตเราตื่นนอน แล้วก็นอนให้มันตรงเวลากับที่เราไปทำงาน เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันไปง่วงบนเครื่องบิน พอวันที่สามเนี่ย เราก็มีเวลาเข้างานประมาณบ่ายสองโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอวันที่สี่บางทีเข้างานสี่โมง แต่เลิกประมาณ ตีสองตีสามหรือบางทีเข้างานสองทุ่มเลิกตีสี่นั่นแหละค่ะ มันก็จะเป็นปัญหาสุขภาพของยิมในช่วงที่ยิมทำงานเป็นแอร์โฮสเตสอยู่นะคะ ทำให้เราเนี่ยหาตัวช่วยจากการที่เราก็ออกกำลังกายสร้างกล้ามเนื้อ แล้วเพื่อสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ แล้วประกอบกับว่าช่วงนั้นเนี่ย พี่เนะก็ เริ่มมาค้นพบตัวช่วยเหล่านี้นะคะ ยิมก็เลยลองดูเพราะเราสร้างกล้ามเนื้อด้วยเนาะ แล้วเราก็หาพวก เอ่อ อ่า ถ้าหลายท่านได้เคยมีประสบการณ์ในการสร้างกล้ามเนื้อด้วยการยก weight training หรือ bodyweight นะ ก็จะรู้ว่า บางที เรากินอาหารเนี่ยโปรตีนมันไม่ครบ เราก็พยายามจะตามหาโปรตีนที่ทั้งตอนแรกก็ไปเข้าสายทั่วไปเลยนะ Isolate Protein Whey พอพอไปทานพวกนั้นนะคะมันทำให้แบบผื่นสิวขึ้นหน้าอกไปหมดเลย เราก็ประสบปัญหาแล้วมันก็รู้สึกเหมือนแบบ พอพอเราไปอ่านนะ มันมีผลกับฮอร์โมนเราด้วย แล้วตอนนั้นก็ยังปวดประจำเดือนอยู่ด้วย มันไม่สามารถแก้ปัญหาสุขภาพได้โดยรวม เราก็พอไปอ่านข้อดีของโปรตีนพืชหลายๆ หลายๆอย่างนะ เราก็คิดว่าเราอะหาโปรตีนพืชมาทานดีกว่า พอเราหาโปรตีนพืชมาทานใช่ไหม เพราะว่ามันไม่ใช่ผลิตภัณฑ์จากนม บางคนแพ้ แพ้พวกผลิตภัณฑ์จากนมใช่ไหม แล้วก็สิวขึ้น แล้วก็มาหาโปรตีนจากพืชทาน ทีนี้ก่อนหน้านี้เนี่ยยังไม่ได้รู้จัก Your NutriPlant โปรตีนกระปุกนี้เนาะ เราก็ทานโปรตีนพืชทั่วๆไปนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็ทำมาจากถั่วเหลือง พอเราทานโปรตีนพืชจากถั่วเหลืองแล้วเนี่ย ก็ประสบปัญหาอีกค่ะทุกคน ก็คือท้องอืดค่ะ ไม่ทราบว่าคนในนี้เคยมีประสบการณ์ในการทานโปรตีนชง อ่า แบบไหนบ้างนะคะ มาแชร์ประสบการณ์กันได้นะคะ หรือแล้วพอตอนนั้นเนี่ยทานโปรตีนพืชที่ทำมาจากถั่วเหลือง ท้องอืด ตอนนั้นไม่เข้าใจ แล้วเราก็ไปไปโรงพยาบาลเลยค่ะ เพื่อที่จะไปบอกหมอ เพราะเหมือนมันแบบมันมันท้องอืดแล้วมันไม่ย่อยอ่ะ เราหาซื้อทั่วไปตามแบบซื้อออนไลน์อะไรเงี้ย เราก็คิดว่าทานอันไหนก็ได้เนาะ ปรากฏท้องอืดเข้าโรงพยาบาล แล้วพอหมอสืบประวัติเล่าให้ฟัง หมอหมอก็บอกว่า อ๋อ สงสัยเราคงจะแพ้ <coughs> อ่า โปรตีนพืชมันจะ เอ่อ ขอโทษค่ะ อืม อันนี้บ้าน บ้านร้านเนสัตตะ <laughs> เสะ อ่า โปรตีนพืชเนี่ยมันทำให้เราท้องอืดได้ ตอนนั้นก็เลยพยายามจะตามหาใหม่ว่า โอเค ปกติเราทานอาหารไม่ ไม่ได้ อ่า โปรตีนอาจจะไม่ครบ ก็เลยหาโปรตีนพืชที่เหมาะกับเรา ทีนี้ว่าตอนนั้นพี่เนะเนี่ยก็เริ่มมาเจอตัวนี้แล้ว ก็คือ Your NutriPlant Protein ซึ่งเป็นโปรตีนจากถั่วลันเตา ข้าวกล้อง แล้วก็ อ่า เมล็ดฟักทองนะคะ พอทานแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่า เออ ดี ทานง่าย มันไม่ฝืดคอ แล้วมันก็ไม่ได้เป็นแบบหนักๆ แบบโปรตีนพืชที่เราเคยเจอ แล้วมันก็เป็นรสโกโก้ที่เราชอบทานอยู่แล้ว พอเราทานเข้าไปแล้วอะค่ะ ท้องก็ไม่อืด แก้ปัญหานี้ได้เป็นอย่างดีเลย และแถมยังขับถ่ายสะดวกอีกนะคะ เพราะว่าโปรตีนพืชกระปุกนี้เนี่ยเขามีโปรไบโอติกและพรีไบโอติกในกระปุกเดียวกันนะคะ หรือเรียกว่าซินไบโอติกนะ มันแก้ปัญหาแล้วก็ตอบโจทย์สุขภาพของยิมในตอนนั้นได้เป็นอย่างดี ก็เลยจะอยากจะมาแบ่งปัน คือมันเล่าได้เต็มปาก เพราะว่าเราประสบ พบเจอด้วยตัวเองนะคะ และ สารสกัด อีกสองตัวที่ยิมทานอยู่ แล้วก็ช่วยเรื่องภูมิคุ้มกันของยิมตอนช่วงที่ยิมเป็นแอร์เนี่ยนะคะ ก็คือนี่เลยค่ะ เบต้ากลูแคนนะคะ ช่วย เพิ่มภูมิคุ้มกันทำให้อ่าก็ทานช่วงอ่าท้องว่างเนาะ ตอนเช้าๆตื่นมาก็ทานเนี่ยค่ะ เบต้ากลูแคนสองเม็ดนะคะ ซึ่งมันเป็นตัวช่วยที่ยิมรู้สึกว่า เราเนี่ยนอนไม่พอ แต่ทำไมภูมิแพ้เรามันดีขึ้น จริงๆมันเป็นหลายองค์ประกอบที่ร่วมกันนะ ทั้งยิมอ่ะช่วยเหลือตัวเองด้วย ก็คือการที่ยิมอ่ะพยายามที่จะถ้าวันไหนเรามีโอกาสวันหยุดอย่างเงี้ย เราก็จะเข้านอนนะคะ ตั้งแต่ตั้งแต่สี่ทุ่ม แล้วก็ปิดไฟปิดโทรศัพท์มือถือเพื่อช่วยเหลือตัวเองในการนอน เพราะว่าการที่นอนไม่พอนะคะ มัน ส่งผล เสียกับชีวิตของเรา อุ้ย <laughs> ลมมันแรงมากเลยค่ะ ที่ที่จันทบุรีลมแรงนะคะ ตอนนี้อากาศเปลี่ยนด้วยนะคะ ทำให้เราเนี่ยเสียสมดุลในร่างกาย ถ้าช่วงที่เรานอนไม่พอ แล้วมันก็ไปสะสมสะสมไปเรื่อยๆ มันเกิดเป็นปัญหาสุขภาพได้มากมาย แล้วเชื่อไหมคะว่าตอนนั้นน่ะ เอ่อ ตอนที่เราเป็นแอร์เนาะ เราก็มีปัญหาด้านสุขภาพตรงที่ว่ามันทรมานทุกครั้งเลยค่ะ ที่เราเป็นประจำเดือน แล้วเราก็ปวดประจำเดือนมากๆมากๆมากๆแล้วเราก็ไปหาคุณหมอเนาะ ไปตรวจซีสต์ตรวจอะไรมันก็ไม่เจอค่ะ ไปหาคุณหมอ สามรอบ อันนี้กำลังเล่าถึงประสบการณ์การดูแลสุขภาพตอนช่วงที่ที่อยู่กรุงเทพแล้วก็เป็นแอร์โฮสเตสมานะคะ ซึ่งการที่เราปวดท้องประจำเดือนตอนนั้นน่ะ มันก็เป็นอุปสรรคในการทำงานของเรา เพราะว่าการที่จะขึ้นไปอยู่บนเครื่องบินน่ะ เราจะต้องทำงานเกี่ยวกับด้านการฉุกเฉิน คือร่างกายเราต้องพร้อมที่จะไปช่วยเหลือคนอื่น แต่ถ้าเราป่วยซะเองอ่ะ มันจะไม่ได้ แต่ถ้าเราทำงานภาคพื้นบางทีเราปวดท้อง เราก็ยังบอกเขาว่าเออลาจากออฟฟิศวันนี้ไปหาหมออย่างเงี้ยนะคะ บนเครื่องบินเนี่ยเหมือนเราเดินทางอ่ะ มันต้องพร้อม ถ้าเราเดินทางบนรถเราสามารถจอดระหว่างทางได้ เข้าปั๊มเลี้ยวเข้าคลินิกเลี้ยวเข้าโรงพยาบาล แต่พออยู่บนเครื่องบินปุ๊บเนี่ย ทุกอย่างซีลปิดหมด เครื่องบินปิดหมด คนที่ทำงานบนนั้นน่ะจะต้องสุขภาพดี แล้วก็พร้อมที่จะช่วยเหลือ คนอื่นที่เป็นผู้โดยสารที่เขาจะป่วย เพราะฉะนั้น ยิมก็เลยจะแก้ปัญหาของตัวเองตอนนั้นที่ปวดประจำเดือน ไปหาคุณหมอ ครั้งที่สาม คุณหมอก็พูดเหมือนเดิมว่าให้ออกกำลังกายพักผ่อนให้เพียงพอนะ นั่นแหละค่ะ ถึงจะเป็นจุดเริ่มต้นในการออกกำลังกาย แล้วก็สร้างกล้ามเนื้อ มีเทรนเนอร์ด้วยนะคะ ก็ปรับเรื่องอาหาร กว่าจะมาเจอ โปรตีนพืชกระปุกนี้เนี่ย แล้วก็รู้สึกดีใจมาก และอีกหนึ่งตัวช่วยตอนที่เราปวดประจำเดือนนะคะ ก็คือไอ้ตัวนี้ค่ะ เป็น อ่า คลอโรฟิลนะคะ ซึ่งคลอโรฟิลวันนี้นะคะ หลักๆสำคัญที่ช่วยเรื่องการปวดประจำเดือนของยิมเนี่ย เป็นไอตัวหญ้าอัลฟาฟา ซึ่งหญ้าอัลฟาฟาเนี่ย ไปศึกษามาแล้ว ว่ามันมีส่วนช่วยเรื่องการปวดประจำเดือนจริงๆ แล้วมันก็ช่วยขับพิษ ทำให้ให้เลือดที่มันออกมาตอนเราเป็นประจำเดือนน่ะ จากที่มันเป็นลิ่มๆหรือมันเป็นสีดำๆอ่ะ มันก็ออกมาสีแดงสดสวยนะคะ ซึ่งเขามีสารสกัด หลายตัวเลยนะคะ ถ้าหากจะหาข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถติดต่อได้ทางร้านเนสัตตะ เดี๋ยวจะปัก เอ่อ ไลน์ไว้ให้นะคะ แอดไซน์ ไลน์เนสัตตะนะคะ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ใน ในโพสต์หรือตามหาได้ใน โพสต์อื่นๆ หรือในหน้าเพจได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ เช้านี้ก็เลยอยากจะมาบอกตัวช่วยดีๆ ตอนช่วงที่เราเป็นแอร์โฮสเตส แล้วก็คิดว่าผลิตภัณฑ์พวกนี้มันก็คงจะอยู่กับชีวิตยิมไปตลอดเหมือนกัน ใช่ แล้วก็ค่ะ ยังช่วยเรื่อง โดย โดย โดยส่วนตัวยิมไม่ได้มีปัญหาเรื่องสิวหรือผิวพรรณอะไรนะ แต่ว่าสรรพคุณของเขาเนี่ยนะคะ มัน มันดีมากๆในตัวเนี้ย ถ้าคุยนี่มัน มัน มัน มันจะยาว เพราะว่าเดี๋ยวก็จะต้องไป นี่ยังไม่ได้เริ่มออกกำลังกาย นี่รอแดดออกนะคะ เพื่อที่เราจะได้ไปออกกำลังกายยามเช้ากลางแดด นี่แดดอ่อนๆเริ่มออกยามเช้าแล้วนะคะ ที่บ้านของพี่เนสัตตะนะคะ จะออกช่วงประมาณเนี่ยค่ะ เจ็ดโมงครึ่ง แล้วเราก็ ออกกำลังกาย ตากแดดยามเช้าเพื่อเพิ่มภูมิคุ้มกัน คือเรามีตัวช่วยแล้วก็จริง แต่ว่าเราก็ต้องช่วยเหลือตัวเองด้วยนะคะ การที่เราออกแดดยามเช้ามันก็ช่วยหลายเรื่องเลยค่ะ ทั้งเรื่องการนอน อ่า ทั้งเรื่องภูมิคุ้มกันนะ แล้วก็ มันยังช่วยให้เรามีวินัยเนาะ แล้วมันก็ยังช่วยให้เราเนี่ยมีสุขภาพจิตที่ดีได้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ ก็สำหรับใครที่ยัง หาของขวัญปีใหม่สำหรับ คนที่เรารัก หรือว่าจริงๆอ่ะ เราก็ให้ของขวัญกับตัวเองได้นะคะ ก่อนหน้านี้เราก็ เราควรที่จะมีของขวัญมอบให้กับตัวเองก่อนนะคะสำหรับยิมยิมคิดว่า สุขภาพร่างกายที่ดีของเราเนี่ยเป็นของขวัญที่ดีที่สุดสำหรับตัวเองนะคะเพราะว่าการที่เรามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเนี่ยเราสัมผัสได้ กับตัวเองเลยนะหนึ่งคือมันไม่มีความกังวลอะไรในการใช้ชีวิตเรื่องอื่นๆในชีวิตมันก็ไปต่อได้เช่นเรื่องการทำงานเพราะว่าเราประสบมากับตัวเองพอเรามีปัญหาสุขภาพไหมปวดท้องประจำเดือนบ้างปวดเมื่อยตึงคอบ่าไหล่บ้างบางทีปวดท้องประจำเดือนตอนนั้นมันต้องหยุดงานเอาค่าเบี้ยขยันตอนนั้นมันก็มันก็ต้องหดหายไปอีกแบบเนี้ย การที่เรามอบของขวัญตัวเองให้เป็นสุขภาพที่ดีให้กับตัวเองนะคะนอกจากว่าเราจะสามารถที่จะไปต่อกับชีวิตในด้านอื่นๆได้นะทั้งด้านการเงินเนาะแล้วก็เอ่อครอบครัวนะแล้วเราก็มีความสุขด้วย ที่สำคัญคือครอบครัวคือคนใกล้ชิดของเราเขาก็ไม่ต้องมากังวล เรื่องที่จะต้องมาดูแล เรานะคะเพราะว่าเราดูแลตัวเอง แล้วดีแล้วแล้วก็เนี่ยค่ะ เราก็มอบสิ่งดีๆเหล่านี้นะคะนอกจากว่าเราจะปฏิบัติเรื่องอาหารแล้วก็ดูแลตัวเองแล้วเราก็ยังมีตัวช่วยดีๆที่ทำให้การใช้ชีวิตของเรามันราบรื่นนะนะคะ ได้นะคะอย่างโปรตีนกระปุกนี้นะคะ ก็สามารถช่วยช่วยยิ้มได้หลายเรื่องเราก็เลยอยากจะมอบสิ่งดีๆให้กับคนอื่นด้วยนะคะนอกจากเรามอบสุขภาพดีๆให้กับตัวเองแล้วช่วยเหลือตัวเองแล้วก็มีตัวช่วยแบบนี้แล้วก็เราสามารถที่จะมอบสิ่งดีๆพวกนี้ให้กับ คนอื่นได้ด้วยนะคะอย่างคุณพ่อคุณแม่อย่างเงี้ยอันเนี้ยยิมก็ให้คุณแม่ทานนะคะอ่าฮอทอนโคเอนไซม์ คิว เท็น เนี่ยช่วยเรื่องหัวใจพอดีคุณแม่เป็นอ่า หัวใจเต้นผิดจังหวะค่ะเพราะว่าช่วงที่คุณแม่ยัง อายุกลางคนน่ะคุณแม่เขาก็ต้องทำงานเป็นกะเหมือนกันแล้วก็บางทีมีแบบควงกะอะไรเงี้ยก็ทำให้มีผลต่อหลอดเลือดหัวใจแล้วก็หัวใจแล้วรวมถึงสมองด้วยนะเอ่อคุณแม่ก็เป็นหัวใจเต้นผิดจังหวะแล้วก็ไปจี้ไฟฟ้ามารอบหนึ่งทีนี้ว่าเราก็เลยลองให้คุณแม่ทานโคเอนไซม์ คิว เท็น ซึ่งซึ่งหลายคนก็น่าจะมีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่อง คิว เท็น ที่สามารถช่วยหัวใจได้อยู่แล้วนะแต่อันนี้มี มั่นใจได้เลยนะคะว่าอันนี้เป็นสารสกัดนำเข้าจากยุโรปแล้วก็ญี่ปุ่นนะคะแล้วก็สารสกัดบริสุทธิ์จากธรรมชาติด้วยนะเราคัดสรรสิ่งดีๆมาให้ทุกคนแล้วไม่ต้องห่วงเรื่องกระบวนการผลิตหรือสารสกัด ที่ว่า มันมันมีคุณภาพแน่นอนอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเราเลือกแล้วก็คัดสรรมาแล้ว ก็ลองถามแล้วก็ติดต่อแอดมินมาได้นะคะ แล้วก็นอกจากโคเอนไซม์ คิว เท็น เนี่ยให้ให้คุณแม่ทานก็ยังให้คุณพ่อของยิมทานด้วยนะคะ เพราะว่ามันก็จะช่วยเรื่องไขมันและก็ความดันได้ด้วยนะ แล้วอันนี้ยิมก็ทานเอง จริงๆยิมก็ทานทุกตัวค่ะ นอกจากที่เราจะช่วยเรื่องสุขภาพของตัวเองด้วยตัวเองแล้ว บางทีไลฟ์สไตล์หรือว่าการใช้ชีวิตที่เร่งรีบหรืออะไรเงี้ยบางทีมันก็ต้องมีตัวช่วยนะ เราก็เนี่ยเลือกแล้วที่จะเลือกเนี่ยค่ะ เรื่องภูมิคุ้มกันมันสำคัญมาก และยิ่งตอนเนี้ยอากาศเปลี่ยนด้วย แล้วก็ใกล้ช่วงปีใหม่ด้วยก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมอบสุขภาพดีๆนี้ให้กับตนเองก่อนนะคะ โดยการที่ดูแลตนเองก่อนนะคะ แล้วเราก็ค่อยไปหาตัวช่วยอื่นๆ ซึ่งมันทำให้ชีวิตเราสะดวกง่ายขึ้น แล้วก็เผลอๆเสริมประสิทธิภาพของเราได้ดียิ่งขึ้นที่เราทำดีอยู่แล้ว ได้ได้ดียิ่งขึ้นอีก พอเรามอบสุขภาพร่างกายของเราดีๆให้กับตัวเองไปแล้ว อันนี้แหละค่ะ เป็นของขวัญที่ดีที่สุดที่เราจะมอบให้กับคนในครอบครัวนะคะ แต่ว่าถ้าเรามีอะไรดีๆในครอบครัวที่เราสามารถจะมอบให้ได้อีกก็คือนี่เลยค่ะ ของขวัญปีใหม่ <laughs> อย่าลืมนะ เพราะว่ามันทั้งอร่อยมีประสิทธิภาพแล้วก็เห็นผลจริงๆ อันนี้ก็หายปวดประจำเดือนได้จริงๆ เพราะว่ายิมพิสูจน์มาแล้ว หมอที่ดีที่สุดก็คือตัวของเราเองนะคะ ที่เราจะเลือกอะไรให้กับตัวเองนะ สำหรับปีใหม่นี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขสุขภาพแข็งแรง มอบสุขภาพร่างกายของตัวเองที่แข็งแรงนี้มอบให้เป็นของขวัญให้กับคนในครอบครัวนะคะ แล้วก็อย่าลืมถ้าหากว่าใครอยากจะหาของขวัญที่เป็นสัญลักษณ์เล็กๆน้อยๆ เพราะว่าเราห่วงใยเขาอยากให้เขาเนี่ยมีสุขภาพที่ดีอยู่กับเราไปนานๆ แล้วเราก็อ่าอยากจะมอบอะไรดีๆให้กับเขาซึ่งมันไม่ได้เป็นแค่สัญลักษณ์นะ แต่มันสามารถช่วยเหลือเป็นตัวช่วยทำให้ชีวิตเขาง่ายขึ้นแล้วก็ดีขึ้นได้จริงๆ เพราะว่าการที่เราใช้ชีวิตทั่วไปบางทีก็จะต้องไปกินอาหารตามสั่งบ้าง เราไม่สามารถที่จะปรุงอาหารได้ด้วยตัวเองได้อะไรเงี้ย อันนี้มันทั้งทั้งดีท็อกซ์และช่วยขับพิษ แล้วก็มีส่วนอ่าแทนแทนผงผักได้เลยอะค่ะ เนี่ยแหละค่ะ อาหารเสริมหรืออะไรพวกนี้มันก็มาจะตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของเราที่บางทีเราไม่สามารถจำกัดอาหารได้ด้วยตัวเองเนี่ยค่ะ ก็ก็จะช่วยเหลือพวกเรา แล้วเราไม่สามารถที่จะไปกินเยอะๆเพื่อที่ได้สารสกัดที่เราต้องการ อย่างเช่นโคเอนไซม์ คิว เท็น หรือเบต้ากลูแคน เราไม่สามารถที่จะกินผักเยอะๆ กินผักห้าสีทุกวันได้เนี่ย มอบของขวัญให้กับตัวเอง เป็นสุขภาพที่ดี ตัวช่วยที่ดี แล้วก็อย่าลืมมอบสิ่งดีๆเหล่านี้ให้กับคนใกล้ชิด ถ้าหากว่าใครเนี่ยกำลังหาของขวัญด้านสุขภาพก็ขอฝากร้านเนสัตตะไว้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวก็จะติดเบอร์แล้วก็ไลน์ติดต่อนะ เนี่ยค่ะ แล้วช่วงนี้เราก็จัดโปรโมชั่นอยู่ด้วยนะ จะบอกว่าโปรโมชั่นคือจัดจริงลดจริงนะคะ แล้วก็ช่วงหลังจากโปรก็คือมันก็จะกลับไปเป็นราคาเดิมจริงๆ แต่ว่าโปรเนี่ยจะบอกว่าเราอ่ะก็มีอยู่เรื่อยๆ แต่เป็นช่วงๆนะ ซึ่งช่วงนี้ก็คุ้มที่สุดเพราะว่ามันเป็นช่วงใกล้เทศกาลปีใหม่ด้วยนะ แล้วก็ลดถึงแค่วันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ อยากให้ทุกคนลองลองเข้าไปดูในสตอรี่หรือ ในรีวหรือในโพสต์อื่นๆ หรือทักเข้าไปใน at sign ไลน์นะคะ at sign เนสัตตะ N A E S A T T A ได้เลยนะคะ สำหรับเช้านี้เนี่ยแดดก็เริ่มออกแล้ว กำลังดีเลยค่ะ เดี๋ยวยิมจะไปออกกำลังกายตากแดด ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรง แล้วก็มอบสิ่งดีๆเหล่านี้ให้กับคนรอบข้างกันนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วก็สวัสดีปีใหม่ค่ะ